ขึ้นไปตั้งหัวละครั้ง สองกา เนี่ยมาว่าเอาไปอย่างนี้เอาไปรถ เมื่อนี้กูจะทำกุศลา กูอยากอายคนว่ะ เออ พอได้กูก็นอนกูแล้ว ทำไปนะครับแนวทางว่า ประมาณจะคุณกูว่าผมขึ้นไปครับผมเลิกทองกุศลาเลยครับ ผมบอกมวนได้เรื่อยๆเป็นตัวอย่างครับ กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตธรรมะ กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตธรรมะ กุศลธรรมะกุศลเอาตาเดียวนะครับนะ ที่การในหมวดสามผมก็จะเตือนว่าหมวดสามเนี่ย ติคือว่าสาม ติกาว่ามีปริมาณสามคือสามบาทเตกุศลธรรมาสองอกุศลธรรมาสามอภยกตธรรมาติกะ ได้เป็นติกะแต่กันจะคอยเลื่อนไป มันไม่ได้กันนะไม่อยู่เราสามอันเลย กุศลธรรมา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  น้ำสองกาโม่พ่อเลย ยังกินน้ำง่วงยังไม่กินน้ำก็เลยชิมมาก่อนเลยครับน้อง อ่าแค่นี้จะเป็นยาเสพติดไหมวะ เกือบตีห้าไม่ออก เมื่อน้ำมันเป็นหากาว่ะ ตั้งแต่ไปเยี่ยวกับทอกัน เกือบตีห้าปิดหนังสือ ยืนกับท้องก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ ใจเบิดสุยางเนี่ยผมเบิดเสร็จผมจะยืนถึงประกาศกฎอัยการศึก ต่อไปนี้กูสวดได้แล้วใครอยากตายตายเลย กูจะไปสวดเอาเงินมันพูด มันไม่ธรรมดา ได้นะครับไปถึงสลาเนาะ อ้าวมาดิปริยอ เรียนที่สองเพศบานเนี่ย ของบวชในโลกครับ ของกัน เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดห้าเดือน สิบเอ็ดนี่คือสองพรรษาเนี่ยยอ ถ้ายกผลเป็นบรรลุหลวงพ่อได้บ้างมองเลย แนวบรรลุ ออกพรรษาต้องไปเทศได้ไหม เอาเทศได้ไหนไม่ได้ตัว แล้วบรรลุสิหาหนังสือมาให้ว่า เราไปหาหนังสืออันนี้สมที่ว่า ไฟไหนไกลถึงวันหรอครับ เมื่อกี้แม่มทำหนังสืออะไรเนาะ อานิสงส์การถวายผ้าจำนำพรรษา ยะถาทันทีนะโคปาโลปาเกเรโคลังเนี่ยผมตอนนั้นผม ผมก็ตองอยู่สองสามหมื่นได้ไหม ก็หลายหรอกเที่ยอะไร ได้เพิ่แม่ผมเจ็บเจ็บครั้งแรกในชีวิตเลยวะอีกทีผมว่า เจ็บมาหาสิบสามปีพรรษาแรกในผมเจ็บ มาเห็นไหมดูสิเจ็บเนาะ เดือนสิบสี่ข้ามเดือนสิบเอ็ดกันเนาะดอกมานอกไปแห่ แห่ผ่านจะน้ำพรรษามีโท มีเทียนมีม่านเขา อ่า เฮ็ดห้าน ทูบไว้นี้มือที่แรกมือที่ที่ครับมือตรงนี้อ้อม เรียกว่า บ่ายสี่บ่ายห้ามาก คนหนุ่ม คนหนุ่มมาขอยืมกองวัด กับตะเกียงเจ้าพายุ ดูไม่ไหมมันยังมือตะเกียงเจ้าพายุ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย มันก็ไม่เคยเห็นทุกคนเนาะ ใส่ นี่ใส่ย้อนลงเป็นที่ยังพลาสติกนี่แหละที่จะเป็นไนลอนนี่แหละใส่เอามาชุบน้ำมันเปียกๆปุ๊บปุ้ม สูบไปสูบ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  ไอ้นี่ คนหนุ่มก็สาวลงวัดใส่ตะเกียงเจ้าผู้ยงนี่ละ หมู่หนึ่งก็ไป ไปวัดในภาษาไปทำมาทุ่มหนึ่งก็ไปเสียหยา ขันเมื่อไหร่มาสูบ ตะเกียงเจ้าผู้ยงมือบริเย็ดใส่ตะเกียงเจ้าผู้ยงขาด แต่เลยบ่ได้เสียหมดยาแต่อะไร ตะเกียงเจ้าผู้ยงมีไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าผมบอกคนอยู่เรียนเนาะได้ บ้านหลวงพ่อมีหมอลำผมเรียนเป็นหมอลำได้ไหม อันนี้เราเรียกตะเกียงเจ้าผู้ยง หมอลำตะเกียงเห็นยังไงตะเกียงเจ้าผู้ยงไปหอยไว้เนาะ ลำไป ลำไปมันเปิดลมกระแดงก็ลงมาสินะ แต่ว่าเอาลงมาย่ำไหนนี่จ้าคนเฮย่ำนั่น ตะเกียงเจ้าผู้ยงมาตั้งไว้คนเฮเนี่ยเราขึ้นคนบ่เฮ เอาลงมาคนเฮเพราะว่าหมอลำนี่นุ่งผ้าสลงบ่มีกางเกงใน โอ้ยเขาเฮขึ้นใจขนาดมันตรงนี้ คนว่ามันลำมวน แต่แต่ถ้าตะเกียงจูอยู่ไว้เพื่อน นุ่งผ้าสลงมันก้อนเหนือได้บาทเนี่ย นี่คิดเอาไม่ยอมอะไร เด็กน้อยผู้ว่ามายืมกองไปได้ ยืมไปอย่างเถอะ ยืมไปแห่ป่าจะนับภาษายืมไปแห่ ทูบเทียนม่านเขามาบูชาอัตเนียวเนาะ ได้ พอไปเขาก็ไปติดเขาติดอย่างนี้ก็สั่นเป็นที่ลูกดอก เบ่งเบ่งเบ่งฮึม หัวใจหลวงพ่อหักสลายคนที่บอกมาเนี่ย เขาตีกันในบ้านนี้เสียงออกไปดังเสียงที่สั่นแน่นะ ทำไมไม่ได้ เขาโยกกองมาแล้ว แบ่งแบ่งแบ่งครึ่ง เยี่ยผมแตกออกเพิ่มกัน ผมได้ติดเดียวเรามาไม่เนาะ มันเต็มกว่าที่หาเดือนว่า แต่ว่าทำเลยเนี่ย ผมย่านผมเทศบ่ได้ผมก็เลยฟ้าไปอาบน้ำนุ่งห่มผ้าเสีย
ก็เป็นหลวงพ่อเลยใช่ยัง
พระสังฆาดีเป็นอายุขอนจิกสอบเทศณบัดนี้อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันวาไป ทางวัดนางามทางวัดสวัสดิ์นางาม ได้มีศรัทธาได้นำผ้านำภาษามาถวายแก่พระไป เสียงกลองกระดังทุกหมด คิดเสียงกลองเงียบไปซ้ำเงียบนั่นบาทเนี่ย นางเทียยุขอนใหม่ ยอดหลวงพ่อไปนั่งยุขอนใหม่ในสิบสองตก เทียบอันเดียวณวันนี้อาตมามาจบแล้วเขาอีก เองว่า เป็นถึงเป็นลึกออก นั่นแหละก็เป็นพักเนาะ เสียงพญาทายกนี่ละผู้ที่บอกหลวงพ่อทองเทศนี่ละ แต่คนมองมาแม่บาดนี่มา เสียงก็จะบอกกัน คนเดียวเมื่อเห็นเราไปใส่คนเห็นมัน เสียงก็เลยเจเห็นแม่ก็เลยคุณนำเทศที่ปีสอง ไปหามันก็น่าอะไร หลวงพ่อก็ยังเขาตามมาหาพ่อบาด ไอ้ขนาดผู้สง เอา ไม่ได้น้อยขันเลยสิยาไปกับไปเทศเลยยาของท่านเทศจะมาลืม ไปว่าแล้วที่เจ้าหมายมารับศีลถวายบาตรจะนำภาษาไอ้กี่มันไม่มีเครื่องบอก เนี่ยมันไม่มีอะไร อาราธนาเทศความกันเด้อบัดนี้พนะ ว่าคือจังซี่ล่ะ แต่ว่าบ่แม่นอันเนี่ยเวลาอัน <coughs> ว่าดีดี ไหว้พระรับศีลหลวงพ่อกเทศอยู่ในใจณบัดนี้อาตมาภาพอย่ามาลืม ไอ้เจ้าว่าถวายบาตรจะนำภาษาไงณบัดนี้อาตมาภาพ อย่ามาลืม อาราธนาเทศอยู่กับ จิตก็เลยใจเทศก่อน อย่ามาลืมบอก ได้ แต่ก็วางมาดีละ เทเสตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปะจัง จิตบ่บ่อยจักตัว เปิดแม่อันขึ้นเอาค่ะ เนี่ยว่าเพิ่มอีกแล้วเอาโสตายเลยครับเลยนะ โอ้ย นี่ครั้งแรกในชีวิตครับ ต่อมาของพรรษาแค่เจ้าหมดอีก หลวงพ่อเพิ่นจะดีเพิ่นสอนให้ ตัวเป็นผู้ถามมาโลดเหมือนกันเขียนไว้ให้ถามเจ้าไว้จะขอด้วยครับผมถามก่อนเดียวเริ่มตอบเป็นว่าแอบแหละ คุ้มไปตั้ง ยี่สิบข้อนะ ได้ถามข้อเดียวคุณเด็ดบุญหรอก เอาไปเอามาก ถ้าวันเดียวไปยืนบอกอยู่ แกหัวเนี่ยไปเลยพวกอะไร ไอ้ตัวที่แสดงสัมมาเอ๊ะหลวงพ่อว่าเป็นว่าบอกอยู่สื่อสิมาได้หรือได้พ่อแม่ได้หรือได้ที่ว่าเนี่ย เห็นไหมอยู่ใส่ฝาดรถจะเป็นหัวซ่าคน นี่มันมีมันเกี่ยว เป็นหน้าที่เขาต้องบอกไม่ว่าสลอด นี่นะ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่ง อ้าวผมอยากเรียนเรื่องไอ้การ ไม่ เห็นไหมอยู่ใส่น้ำคนน้อย เจ้าอยากได้แม่บ่แม่นหรอก เมื่อเรื่องสอบข้ามสนามหลวงตัวเองของเมื่อการไม่ตั้งไม่แบบ กลุ่มบาปลงไม่เห็นไม่ปั๊บแป๊บมาคุยองค์หนึ่งอะไร เจริญพรญาติโยม ชาวบ้านหนองกรุงวันนี้เป็นวันสอบธรรมสนามหลวง อันคนตายชาตินารีหนีไม่พ้น ใครยากจนก็ต้องวายตายเป็นผีถึงจะรักแสนรักก็ต้องร้างห่างกันดีไม่ชาตินี้ก็มาหน้ากินหาเราเจริญพรไปกันแหละ เนี่ยผมเล่นเลย เจ้าไม่รู้ยังยังตายจะหรอกข้าเจ้าอาจารย์เราบอกไม่ได้ฟังตัว วายมันแจมบ้านะครับเลยเสียอะไรนะเยอะนะเดี๋ยวนะ เนี่ย พอเราเคลียร์รู้เลยว่าต้องมาหาเลยศึกษาเรียบร้อยเรื่องเนี่ย ตัวนี้ผมกำลังนี่ เริ่มแก้วิธีเนี่ย หลักๆแก้อะไร ถ้าว่าได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วอันนึงนี่ก็คือโรคเอดส์เกิดเพราะโรคไอ้โควิดเนาะ ผมแก้ศาสนานี้มีออกได้หลายนะครับ ผมอยากไม่เกิดในยุโรปเอดส์เราได้ มันสีม่วงเห็นตั้งมากนะ แก้อะไรตัวไหนโรคเอดส์โรคกันโควิดอ่ะ ปกติบ้านเราเนี่ยครับ มันมีอยากตายมั้ง เอาเอาต้นมือเผาซะเรียกมือเผาครับ วันอังคารก็ว่าเผาวันศุกร์ก็ว่าเผา วันพระก็ว่าเผา ข้ามเดือนก็ว่าเผาข้ามปีก็ว่าเผามา บ้านโลกเอดมากเขาเสออกโรงพยาบาลย่ำไหนเผาย่ำนั่น ผมก็เศร้าไปที่เผาวัดผมอ่ะ เอาวัดผมมี เมียไหลมดเพีย ใส่น้ำมันก็ไฟฟ้า โทรศัพท์ปั๊บมันก็เสียที่บอกกอก อยากไปร่วมประมาณจะสามคน เขาอยากโควิด มือวันก็ได้ยากครับนำเลย ได้ที่มันจะด้วยวันอังคารบ่เผา วันศุกร์บ่เผา โรคเอดส์โรคโควิดมากบ่มีเรียกมือเลย ย่างตายครับเห็นบ่ พี่น้องยังก็ไม่บอกกันได้ยากครับบ่ นี่แหละย่างหนึ่งผู้โจจำไว้ผู้โจจะต่อพี่น้องผู้โจยี แต่ผมอยากตายหรือไม่อยากโค โรคโควิดแบบบ่ ในไรเรื่อง แล้ววันนี้คาราบาแล้วหมดมาไปคาราบา หรือว่าเดี๋ยวผมบอกคุณนะเมื่อบัตรไปอยู่ ป่า แถวบัตรไปผมไปถามมึงรายบาท แต่เราคุณเรียน ปีนี้ข้ามสามปีนะ ผมเลยถามว่ายังไม่เห็นตลอดจากขึ้นมา บัตรไปเนี่ยอะไร เนี่ยท่านบอกผมถามโยมเนี่ย อ่า สงสัยสิ่งที่เราบันเกิดมันมุนมุนเนี่ยเนาะ หลอกบ้านจานสามรอบมุนีหลาทุกเมืองนี่อะไรเนี่ย อันนี้ต้องศึกษาเนี่ย อันหลวงพ่อฉีดแก้อยู่เดียวนี่ฉีดแก้บอกอะไรขอโทษ ผมว่ารู้ข้ามถวายท่าน ข้ามถวายท่านลูกศิษย์ หลวงพ่อหิวเข่าพวกนี้ ก็สิแก้อะไร แต่ไปยังมือสอง นอกจากที่ไหว้พระเราที่รู้เพียงมือนี่ปกติ อันตอนถวายท่านเนี่ยไม่รู้อะไรว่าจะเสียไหน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ตายายญาติภรรยาสามีบุตรธิดาเจ้ากรรมนายเวรสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์ห้าเท้า สัตว์หาทางไม่ได้ก็ดีสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนได้ทรมานใช้การใช้งานให้ลำบากก็ดีพระอินทร์พระพรหมพระยายมราชท้าวเจ้าโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธามาสโลกาว่าดวงวิญญาณของพระใหญ่ประสาทไปสถานที่ใด รับรู้รับทราบไอ้เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายนำประสานที่บอกดวงวิญญาณของพ่อใหญ่ศาสตร์ที่นะ ไม่อยู่ใกล้ผมเลยจับไม่มาจะไปใส่เทวดามันก็ว่างที่กันหลักครับน้องกันหรอก บอกว่านี่มันต้องเครื่องดู เมื่อได้มาแล้วเป็นต้น เพื่อจะแต่ว่าเป็นลูก การว่าเป็นต้นเพิ่นว่าไงว่าหลาย มาตาปิตุแม่และพ่ออาทิเป็นต้นนั่นมาเรียก ก็ออกซื้อตะ ผู้ตายที่ไม่หนา แก่ญาติทั้งหลายมีพ่อคุณพ่อคุณหลายเป็นต้นที่ล่วงลับไปแล้วตลอดกาลนานเทินตรงนี้ เลยจากนี้ไปผิดหมด ผิดกับว่าเป็นอย่างบัวซุปนี่กับว่ารู้จักคือกัน ฝึกไง ส่วนพานแยกออกเป็นสองประเด็น หนึ่งแต่ไม่ออกเหตุผิด พระเพียงบ่บอก เป็นกับว่ารู้จักคือกันพระพระ สองถ้ารู้จักอยู่กับว่ากล้าบอกเพราะว่าไม่ยังตยกจีเขียดเลย เอ้ยมันธรรมดานี่ เอ้ย ผมพยายามครับ ที่ก็ผมพยายามทายกแต่ว่าผมไม่อยาก ตัวนี้ผมจะไปแก้อะไรผมไม่ได้ทายกในอะไร ถามไปถามมาสู่คู่เลยไม่ออกคำว่าอย่างเด้อ
ยุ่งไหม
เหมือนเราความประเทศนั่นแจกเขา โยมไม่ต้องว่า
ไม่อยู่
เป็นอะไรที่เราตัวมูเนาะ บางความก็ได้ไปเห็น
รู้จัก
ความเขาแย่เขาเห็นเขาลูกพักนะ
บ้านของผู้นี้
ที่เรา ตัวมู นะด้วยใกล้กับเป็นหอพระถึงแล้วมีพระแก้ว ผมก็เลยทำตาตามบอกว่าอย่างเดียวพอยัง ถ้าลูกพัก เอามาอย่างนี้ เอามาตัวพ่อแม่คนบ้ามาก อันนั้นเอง พอปรากฏ พอปรากฏจะไหนคือบ่ลูกพอปรากฏมาใส่ตัวพระแก้วมรกต เอามาตัวพ่อแม่พ่อเอามามา ที่แล้วไปหลักธรรมดาเนาะเพราะอย่างนี้ นำผมอยู่ได้บาท สงสัยยังถามมากพะนะหาไม่เลยเนาะ ถ้ายอมได้ครับ ว่าตัวมึงก็จะเสียอยู่วะเนาะ ก็ทำตาถามซื่อๆผู้ที่แก้ไขตลาด เกี่ยวไว้ไม่ออกเห็นว่า เวลามีงานมุเจ้าเห็นว่าเดือนกรุพันธ์วานน่ะ ตั้งแต่ก็เอาเป็นของเป็นความตัวใหญ่ เอาผ้าขาวมาห่มเอา สายสิญจน์ผ้าขาวมาผูกเป็นตารางไปห้อยไว้ สาเหตุประเด็นกรุพันธ์นี่ อันตัวเนี่ยประเด็นมากบูชาเทพพระเวทอย่างเดียวครับ บูชาคาถาพันมีตุมีเทียนยาละพันละพันเขาพันกวาดใส่หันเล็กไปหยัง ขันบ่ครบเป็นว่าขันบุญประเวทมันจะเกิดล่มเกิดแรก ไอ้เครื่องบูชามันครบ บานี้แต่ละปีที่มันครบมันยากเดี๋ยวเอาแม่มันร่วมใส่กองนี่ไว้แหงทางหัวมันน่ะหอยไว้ละ แต่ว่าไปแย่ลงไปมาทีหลังบนหนัก นี่โบราณโบราณ ซุปเปอร์นี่สู้คนในบ้านเราบุรีไปจะได้บอกว่าอะไร ผมบอกว่ามันก็ถือทำยังไงนะ อ่าคารุปันเสด็จงานเดียว คือฟังเทศน์เราเอง งานนี้เอาไป ขนาดบอกว่ายังเอาไป ไม่มีความหมายอย่างหนึ่ง สองอันนึงไม่ออก ที่ว่าผมได้หลายบาทเนี่ยเนาะ สวดคาถาเทียนชัย เจ้าเลี้ยงผู้จบเลย งานสวดคาถาเทียนชัยมีแต่พิธีพุทธพิเศษ เดี๋ยวนี้งานศพก็สวดให้กับผู้เบียน งานศพเขาเนี่ย เจ้าประธานจุดแบบนี้โอ้โต สัพพัญญูแต่ยังอายุอยากแสดงนี่บอกนี่นะ เยี่ยไว้ ไม่ไหนสวดนะย่ำมีพุทธพิเศษขึ้นสายสิเลยอ๋อนี่นั่นละ งานศพงานบุญบ้านผมก็ต้องไปสวดคาถาเทียนชัยก่อน เห็นมันถูกแน่คนจะรู้ไปได้ก็ตามนั่นละน้องว่า เอา คือว่าสี่เจ็ดชั่วโมงคือยังไงสิพ่อชั่วโมงคือ คือก็ตั้งแต่เจ็ดชั่วโมง สี่หานาทีพ่อชั่วโมงของสันติก็แก่อยู่วัน มีคอยฟังมือออกอะไรมีมันถึงเนาะ ไปแก่เด้อเด้ออัดอันเด้อ เดี๋ยวนี้เนี่ยมนุษย์ เออ มีวันหนึ่งว่าพอเสร็จแล้วก็ต้องไปแก่อยู่นี่เพราะยังหนึ่งเราอะไรท่านเทศ เราว่าผมไปเทศผมไม่มีเวลา ผมเลยเดี๋ยวจะไปเทศอะไรแค่ ยี่สิบนาทีหรอก ถึงทำงานเลยแล้วไปปะเรากินเรื่องดีไปละเราจะว่าเทศอะไรครับ ถ้ายกเรานำผู้เดียวเลยครับ ครับไม่มาก พระมาจโรครานทิปตรีสัมปตรี นี่ตลอดเรื่องมันก่อน ผมก็ต้องมีโอกาสจะไปเยี่ยมเขาจะใจเลย ก็สมมติลูกครับแต่มีออกมาซ้ำแล้วทีนึงแล้ว ผมบอกแก้ไขตอนนี้เรื่องนะ อันนี้แม่ตัวตัวเลยผมไม่ทะลุกา ได้ สาเหตุที่หลวงพ่อบอกอย่างนี้เนี่ยมันไม่บอกเลยเนี่ย พระพุทธศาสนาเนี่ย มีองค์ประกอบอยู่ห้าประการหนึ่ง มีศาสดาคือพระพุทธเจ้า สองมีพระธรรมคำสอนคือพระไตรปิฎก สามมีศาสนบุคคลภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสี่มีศาสนสถานคือวัดป่าหลัง สิ่งในก่อสร้างในนั้นก็คืออุโบสถศาลากุฏิ
แล้วมันเป็นครับสำคัญ
ห้ามีศาสนพิธี ถ้าจะเจริญก็ห้าประการนี้ต้องเจริญ ถ้าเสื่อมห้าประการนี้ต้องเสื่อม ศาสนพิธีมันเป็นอะไร เดี๋ยวหาเวลาหลายๆเนาะ แต่เราพอจะจักสองสามชั่วโมงเนาะใหญ่สิว่าเรียกตั้งแต่ศาสนาพิธีมันผิดมันผิดเนาะ เออแต่เราพอบอกกันแล้วว่าน่าจะมีดอกอัตันเนี่ยมันจะว่ามา อันนี้มันเพื่อนที่สุดเราก็จะรอเมื่อวานเรา ผมเป็นชื่อนี่ละ ทีนี้ที่โครงการที่หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเจ้าอำเภอ รองอำเภอพระสังฆาธิการร่วมกันทำ หลวงพ่อว่าสำคัญที่สุด ว่าได้จำนี้ได้ได้ วางไปบ้านนั้นบ้านนี้บ้านนั้นบ้านนี้ ดีที่สุดธรรมสัญจร ย่างไปหน่อยมากวัดบ้านนี้เอาเจ้าว่าเขาต้องกระตือรือร้น ญาติโยมชาวบ้านต้องกระตือรือร้น มาซอยพัฒนา วัดเป็นหลักมาปัดมากวด ทำความสะอาดให้ชาวบ้านแตกตื่นกันมาทำบุญ เขาเรียกว่าธรรมสัญจรไปบ้านไหนเกิดบุญมางานนี่นี่ฮะ เสร็จแล้วครับ แล้วก็พูดว่าถามว่าผู้นำอยากให้ผู้นำ การพวกหลวงพ่อเป็นเจ้าวัดเป็นตำบลเป็นเพื่อน มาปฏิบัติต่อไปผู้อื่นผู้ต้องไปโอยากเขามาเขามาหมด พอหลวงพ่อไป หรือคณะสงฆ์โดยภาพรวม สมมติสมมติสมมติกันหลวงพ่อ เนี่ยเจ้าคณะอำเภอมรณภาพ สมมติเว้ย สมมติ มูลูกหลานเกิดมาสุดท้ายไปแล้วก็สืบต่อเลย ผมคิดเลยครับ การผู้ใดสืบทอด เจตนาร่มของครูบาอาจารย์ของพ่อของแม่เนี่ย ทำให้ศาสนาเจริญ สืบทอดได้ วันนี้ผมกับ เป็นรักษาสืบทอดไว้ จังหวัดตามยะลาที่ผมหมด ของครูปิยะลูกศิษย์ผมไปอยู่หันหลวงพ่อนรภาพผมก็ไปสืบทอดไว้ เป็นวัดมากเลย ตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้านะครับมันห่างมากผมไปฟื้นฟูไว้ ปีสามแปดหกสิบสามไร่นี่มีต้นไม้อยู่เจ็ดต้นตัวนี้มีต้นไม้อยู่ หลายกว่านี้ ประมาณจะ สามสี่หมื่นนะครับผมพูดอะไรครับ ไปเห็นเนี่ยไม่ดีใจเนี่ยมันเห็นเพราะว่าพ่อแม่เป็นไม่เห็นมากเลย อุปชาผมตั้งหากตรงนี้หลาย พระครูปิยะธรรมสาร อะไรแต่คนนี้ สื่อของครูปิยะย้อนวัดอันนี้ วัดป่าปิยราช แต่ผมพูดว่าพระครูปิยะธรรมสาร สืบทอดกันมาครับเดี๋ยวนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของสภาเสนนคร ไปนั่นไงใหญ่โต เป็นอะไรเพราะรักษามรดก เจ้าอำเภอรองอำเภอขณะนี้เป็นผู้นำต่อไปเพิ่งกสิมรณภาพเหมือนเดี๋ยวเอา เอามานับต่อไปบนบอกไปสับแจงกันได้การสับเลยเนาะ อ่าบอกมันถูกต้องเนี่ยนึง หรือ ไอ้จังหวัดผมเนี่ยครับ ว่าวัดผมตามโยมอย่างว่า วัดผมวัดหลวงพ่อ ประกาศตั้งวัดวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกห้านี่เอง หลวงพ่อไป ถางป่าอยู่วันที่สิบหกมีนาสองพันหกสิบสี่ ไปถางป่าพันหน่อยไปถางป่า วันที่เก้ามิถุนายนหกสี่อนุญาตให้สร้างวัด สามารถเสนาสนะ เรียบร้อย เขามาอนุญาตให้สร้างวัด เป็นวัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ววันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้า เป็นแล้ว นะ ยุคบุญหลักสร้างมาผมหลัก พออยู่รอนี่เอง ผมเป็นพ่อ วัดเทพวิสุทธิคุณาราม ซื้อมวยมัธยมได้เลย ครับอยู่ อำเภอหนองบัวครับ เราจะเรียกว่าเราอำเภอหนองบัวแต่ว่าเราอยู่ในขอนแก่นคือพวกพวก ที่ว่าเป็นอย่างนี้ ขอโทษ อย่าเป็นมรดกโยก ที่ดินเจ็ดไร่พ่อแม่ โอนให้อาตมาเลยเนี่ยผมบอกเลยเจ็ดไร่เลย ระหว่างรัฐอาตมา เราพอเรียกว่าถ้าไปขายเป็นเงินเนี่ยได้ประมาณสิบล้าน บอขายเอามาเฮ็ดวัด เฮ็ดวัดแล้วมาสั่งนั่นสั่งนี่เนี่ย ศาลาหลังหนึ่ง บ่งามปานนี้หรอกบ่ ก็สิหลังว่าเป็นหลังหนึ่งแล้วธรรมดาหรอก แล้วต่อไปก็ตกลงเจ้าวัดเลยไปหาหลัก หลายชุดมาแล้วก็เริ่มแรก ศาลาหลังมันกว้างยี่สิบเมตรยาวห้าสิบเมตร พันตารางเมตรครับ ฟังพุทธศาสนาผมว่า เส้นไม่ออกตั้งไร่ เป็นผ่านเป็นร่วมไหนจะ ไปร่วมความเทศหนึ่งชั่วโมงไหว้พระสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงทำพิธีกันไปหรอก ทำ ฟังเทศหนึ่งชั่วโมงไหว้พระสวดมนต์ชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะ มอบของที่ระลึกมอบเกียรติบัตรให้ มีพากันโยกไป เกินพัน บอกว่าเก่ง ผมดีใจตลอดภาพนี้ผมจะเอาไว้ทุกคนตลอดเลยครับ ว่าข่าวร้านอยู่ไหม ไอ้พวกพ่อพันด้วยพ่อแม่บอกอันนั้นพันบัวแม่ พ่อลอยพ่อพักกับพ่อลอยเนาะพัน ถ้าพ่อลอยพักมันสู้หลายตัวไม่ออก มันมากหลายหลายหมื่นครับพอดีฟังว่ามันได้หรอก ช่วงหนึ่งเขาก็มาทานเที่ยวไล่ตั้งหมดเลยลูกใบนะ ก็เอาไปถึงมันกูไล่เขาลงในกรรมฐานลูก เป็นสมถะกรรมฐาน เสียปับปับปับก่อนมันมา ที่ว่าว่านี่คือ มรดกอ่ามรดกในทางธรรม หลวงพ่อจะมรดกว่ามันนี่ผมไม่ได้หวังว่าอย่างไม่แค่นี้เป็นมรดก ต่อไป ลูกหลานเกิดมาสุดท้ายไปหลังจะเอ๊ะเป็นตัวอย่างเลยเป็นคือเป็นเสียงไม่ได้เปรียบว่า ว่าที่ว่าเปรียบ